เดี๋ยวเราทำการจัดแสงต่อนะครับ วิธีการก็คือเดี๋ยวผมลบตัวนี้ก็ไปก่อนนะครับ มันดูจะขวางทางไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยน Material ก่อนนะครับ มันก็จะอยู่ที่เราดาวน์โหลดมานะครับ ตรงแพลนตรงนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนหน่อยนี่ให้มันมืดๆหน่อยนะครับ มันจะได้เห็นตัวละครชัดเจนนะครับ แล้วทีนี้ในการจัดแสงนะครับ วิธีการก็คือแสงของเรา ก็จะมีแสงง่ายๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมลดให้ดูนะครับ ก็จะมีแสงพระอาทิตย์ คลิกขวาดูนะครับนี่แสงมันก็จะลักษณะคล้ายๆกับโปรแกรมพวก ทรี ดี Blender ทรี ดี Maya นะครับ หรือแม้กระทั่งในส่วนของ ทรี ดี Max นะครับ แสงส่วนมากแล้วมันก็จะมีในส่วนที่เป็น Directional light นะครับ ถ้าพูดแบบภาษาชาวบ้านเลยคือแสงที่มาจากแหล่งกำเนิดดวงอาทิตย์ครับ นี่ง่ายๆเลยนะครับ Point Light ก็อารมณ์ประมาณไฟสองหน้าครับ Spot Light ก็พวกที่ไฟสปอตไลท์ที่อยู่ตามถนนนะครับ หรือแม้กระทั่งสนามฟุตบอลนะครับ Area Light คือพวกที่เอาไว้ส่องในส่วนของเงานะครับ ให้เข้าใจหลักๆไว้แบบนี้ดีกว่านะครับ ส่วนพวก reflect หรืออะไร เดี๋ยวเราเรียนรู้ที่หลังก็ได้นะครับ แสงหลักๆก็จะประมาณเหมือนกับโปรแกรม ทรี ดี ทั่วไปนะครับ ก็จะใช้ แต่ทีนี้เกมเกมของผมก็จะเป็นลักษณะของที่ใช้ในส่วนของการจัดแสงที่เป็น Directional light นะครับ วิธีการก็คือให้เรากดในส่วนของ Windows นะครับ ขึ้นมานะครับ มันจะอยู่ในส่วนของตรง Render นะครับ Lighting นะครับ นี่กดขึ้นมาเลยนะครับ มันก็จะเป็นในส่วนของตรง Environment ตรงนี้ให้เรานะครับ สร้างขึ้นมานะครับ วิธีการก็คือตรงนี้ให้เรากดตรงนี้เลยนี่อันนี้ก็คือเราจะเปลี่ยนในส่วนของตัวท้องฟ้านะครับ ตรงนี้มันก็จะมีในส่วนของที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรมาจากโปรแกรมเลยนะครับ เขาก็จะมี default ตรงนี้นะครับ เราจะเปลี่ยนนะครับ กด Skybox ครับ อันนี้คือที่โหลดมานะครับ ผมโหลดมานะครับ ตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวใส่ไว้ก่อนนะครับ ตรงนี้ผมขออธิบายนิดนึงนะครับ ตรงนี้เราสามารถดับเบิลคลิกเข้าไปที่หาไฟล์ตรงนี้ได้นะครับ กรณีนี้ มันก็จะเป็นกรณีที่ เราสามารถกดปิดก่อน เราสามารถดาวน์โหลดเข้ามาได้นะครับ ตรงนี้ส่วนมากผมเห็นคนดาวน์โหลดค่อนข้างเยอะนะครับ ดาวน์โหลดเข้ามาได้นะครับ มันก็จะเป็น .mat นะครับนี่ .mat แบบนี้เลยนะครับ แล้วจริงๆอ่ะ มันเป็นไฟล์ที่เป็นลักษณะของไฟล์ พี เอ็น จี ที่เป็น เหมือนกับไฟล์ สามร้อยหกสิบ องศาครับนี่ก็จะเป็นแบบนี้เลย เราสามารถ ปรับแก้ได้หรือสร้างได้ใน Photoshop นะครับ ก็ได้เลยนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ให้เรานะครับ แล้วเราก็ นำมาสร้างในส่วนที่เป็น Material ตรงนี้ผมไม่สร้างให้ดูนะ แต่ อธิบายให้ฟังนะครับ ตรงนี้เสร็จ เดี๋ยวเรากลับไปที่เดิมนะครับ กลับไปที่ Lighting นะครับ เราก็จะมาเซตเซตต่อตรงนี้ เราจะเซตตามที่เป็น Direct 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 Light นะครับ พูดสั้นๆนะครับ ตรงนี้ สามารถกด Drag Mouse ได้เลยนะครับ กด เมาส์แล้วก็ลากเข้าไปใส่นะครับ มันก็จะ จัดแสงตรงนี้ให้เรานะครับ มันก็จะเป็นแสงของดวงอาทิตย์เป็นหลักนะครับ ตรงนี้ Sun Source นะครับ ตรงนี้ให้เราจัดในส่วนที่เป็น Gradient นี่ก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นเหมือนลักษณะ แสงสภาพแวดล้อมที่ลงลงมานะครับ ซอสเราเป็น Gradient นะครับ ตรงนี้ก็ จัดแต่งนะครับ จัดแต่งตามนี้เลยนะครับ กดตรงนี้ขึ้นมาครับ เจ็ดห้า แปดหนึ่ง เก้าหก นะครับ ผมจะจัดแสงในส่วนที่เป็นออกเขียวๆหน่อยนะครับ กด Enter ด้วยนะครับ มันก็จะเซฟให้ หนึ่งห้าแปด หนึ่งสองหก แปดแปด แล้วก็ Enter ครับ จะได้เซฟให้ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง แปดหนึ่ง สองหนึ่ง โอเค กด Enter นะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ ผมอธิบายเพิ่มนะครับ บางบางคนก็อาจจะ ขึ้นในส่วนของค่าสีที่เป็น เอช เอส วี นะครับ ตรงนี้สามารถ แปลงเองได้นะครับ ด้วยหลักคณิตศาสตร์นะครับ ในส่วนของผมมันดีหน่อย มันเป็น อาร์ จี บี ขึ้นนะครับ เราสามารถเทียบสีกับ ในส่วนที่เป็นพวก Photoshop Illustrator อะไรก็ได้นะครับ หรือแม้กระทั่ง Adobe Color นะครับ ตรงนี้ เราสามารถจัดแสง ได้ตามลักษณะของ ของสีได้เลยนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ขออธิบายเพิ่มนะครับ Sky Color ก็จะเป็นสีท้องฟ้านะครับ ส่วน Ground Color นะครับ ก็จะเป็นลักษณะของส่วนที่เป็นพื้นนะครับ ส่วน Equal Color นะครับ ก็จะเป็นลักษณะของ แสงหรือสีที่อยู่ตามเส้นศูนย์สุดนะครับ เราก็จะ ได้ในการจัดแสง ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวให้เราปิดตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้ก็กลับไปที่เดิมนะครับ แล้วตรงนี้ถ้าแสงถ้าใครไม่พอใจนะครับ ก็สามารถ เพิ่มขึ้นได้นะครับ ตรงนี้สามารถปรับได้นะครับ เพราะว่าเราปรับแสง Direct ของเราเป็นแสงหลักเรียบร้อยแล้วนะครับ สมมุติว่าตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะเป็น แสงจ้าเกิดขึ้นมาเลยนะครับ ผมว่าผมเอาสักหนึ่งดีกว่านะครับ ลองเล่นดูนะครับว่ามันมีอะไร แปลกๆให้เราหรือไม่นะครับ